ดูข้อ สิบเอ็ด กัน เมื่อพลังงานในสารอาหารถูกถ่ายทอดจากผู้ผลิตไปผู้บริโภค ลำดับต่อไปนี้ได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ถ้าไก่ตัวหนึ่งกินเมล็ดข้าวเปลือก สองร้อยห้าสิบ เม็ดต่อวัน ปริมาณพลังงานที่ไก่ตัวนี้สามารถใช้เป็นเนื้อเยื่อเทียบกับเมล็ดข้าวจำนวนเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้หลักคณิตศาสตร์ง่ายๆเลย เทียบบัญญัติไตรยางศ์ สองพันห้าร้อย แต่เขาบอกว่าเอาไปใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันห้าร้อย คือเท่าไหร่ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพัน ของข้าวเปลือกจะเท่ากับ เดี๋ยวนะ ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับข้าวเปลือก สองพันห้าร้อย เม็ด แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ก็เอา สำหรับคนที่ยัง ยังไม่รู้หรือลืมไปแล้ว เอา สองพันห้าร้อย คูณ สิบ เอา สองพันห้าร้อย มาคูณ ด้วย สิบ แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจากตัวนี้นะ จำไว้ว่า เอาขวาคูณ เอานี้คูณนี้หารนี้ มันจะเป็นอย่างนี้พอดี นี่ นี่ เอ่อ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ศูนย์ตัดศูนย์ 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 สองร้อยห้าสิบ ตอบเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ เมล็ด ครับ จบครับข้อนี้